สวัสดีครับทุกคน ผม ธีโอ จากช่อง FinSight AI วันนี้เราจะเริ่มต้นซีรีส์รถสปอร์ต และพูดถึงว่าทำไมหลายคนถึงหลงรักรถสปอร์ตอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณยืนอยู่บนถนนโล่งๆ แล้วก็มีซุปเปอร์คาร์แล่นผ่าน เสียงเครื่องยนต์ดังติดก้องหัวใจคุณ ความเร็วไม่ได้แค่เป็นตัวเลข แต่มันคือความรู้สึก เป็นความฝัน เป็นแรงบันดาลใจ รถสปอร์ตไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่ยังเป็นผลงานวิศวกรรมที่รวมเอาเทคโนโลยีขั้นสูง การออกแบบและ AI เพื่อเพิ่มสมรรถนะ ระบบแชสซีที่ปรับแต่งได้ ระบบการสะเทือน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก ทุกอย่างถูกออกแบบให้คุณควบคุมรถได้เต็มที่ ลองนึกถึงเสียงเครื่องยนต์ ท่อไอเสีย การสั่นสะเทือน สิ่งเหล่านี้คือซาวด์แทร็กของความฝัน เสียงเครื่องยนต์ทำให้หัวใจเต้นแรง และสร้างอารมณ์ร่วมกับผู้ขับ รถสปอร์ตบางคันยังเป็น asset ที่มีมูลค่าเพิ่ม นักลงทุนและ collector มองหา Limited Edition หรือ Rare Car เพราะไม่เพียงแต่สนุกในการขับ แต่ยังเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจอีกด้วย แต่ละแบรนด์มีเอกลักษณ์ของตัวเอง Porsche สมดุลระหว่างสมรรถนะและความสะดวกสบาย Ferrari ศิลปะของแรงตอกและเสียงเครื่องยนต์ Lamborghini โฉบเฉี่ยวและดุดัน Aston Martin หรูหราและแรงตอกลงตัว เทคโนโลยี AI ในรถสปอร์ตหลายคัน ช่วยจัดการแรงตอก ระบบเบรก ระบบ Aerodynamics ทำให้ทุกการขับเป็นประสบการณ์ที่ล้ำสมัย ผมชอบคิดว่ามันเหมือนมีco-pilot ที่ฉลาดอยู่ข้างๆ ตลอดการขับ ดีไซน์เส้นลาย สีสัน รายละเอียดเล็กๆ ถูกออกแบบเพื่อสร้างอารมณ์และความสนุก การขับรถสปอร์ตคือการสร้างความทรงจำ การสะสมความฝัน และบางครั้งยังเป็นโอกาสทางการเงิน สำหรับผู้ที่สนใจมุมมองด้านการลงทุน การขับรถสปอร์ตไม่ได้เพียงแต่ความสนุกเท่านั้น แต่ยังสามารถเป็น asset ที่มีมูลค่าเพิ่มได้ด้วย การเลือก Limited Edition หรือ Rare Car ที่ตลาดจับตามอง อาจทำให้การขับรถกลายเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า นอกจากนี้ ความรู้สึกที่ได้จากเสียงเครื่องยนต์ การเร่งความเร็ว การเข้าโค้ง ล้วนสร้างความทรงจำและอารมณ์ร่วม ผมสามารถพูดได้อีกยาวเกี่ยวกับสมรรถนะ ดีไซน์ และเทคโนโลยี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือประสบการณ์และความรู้สึก การขับรถสปอร์ตไม่ใช่แค่เครื่องจักร มันคือการรวมกันของเทคโนโลยี ศิลปะ การลงทุน และความทรงจำ สรุปวันนี้ครับ ทำไมเราถึงหลงรักรถสปอร์ตกัน เพราะว่ามันรวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน ทั้งสมรรถนะ ดีไซน์ เสียง อารมณ์ และประสบการณ์ผู้ขับ และอย่าลืมครับ ตอนหน้าเราจะพาไปดู 5 รถสปอร์ตที่คุณต้องลองขับ พร้อม insight ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน